น้องเบสรักวนีนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับถ้ายังจำได้นะน้องเบสเนี่ยเขามีอาการป่วยคุณผู้ชมแล้วก็ทำให้นะครับต้องยกงานยกเลิกงานชั่วคราวแล้วก็ฟักฟื้นนะครับอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับซึ่งตอนนั้นนะครับเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรคุณผู้ชมแต่ล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าอาการที่น้องเบสเป็นอยู่ก็คืออาการบ้านหมุนครับเพราะว่าช่วงเดือนเมษายนนะครับเจ้าตัวเคยมีอาการนี้มาแล้วครั้งหนึ่งจนต้องไปแอดมิดที่โรงพยาบาลนะถ้าใครจำกันได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับน้องเบสนะครับก็ได้นอนพักผ่อนพร้อมกับการดูซีรีส์เกาหลีเพื่อช่วยฮิวใจไปในตัวต่อมานะครับเจ้าตัวก็ได้มารีวิวอาการบ้านหมุนของตัวเองนะครับให้แฟนคลับนะครับผ่าน
อืมค่ะ
ไอ จี Story ว่าที่ผ่านมาน้องเบสมีอาการนี้มาตลอดคุณผู้ชมฟังนะครับรีวิวบ้านหมุนสำหรับเบสนะคือปวดหัวเป็นระยะบางทีรู้สึกตัวและโลกหมุนเช่นหลอดไฟบนเพดานมันเหวี่ยงไปมาทั้งทั้งที่มันอยู่กับที่แต่เรามองมันหมุนหมุนเป็นระยะระยะหมุนมากน้อยแล้วแต่แต่เวลาหมุนมากจะเหมือนในหนังเลยทุกอย่างหมุนวนๆเป็นวงกลมตัวเราลอยต้องนอนตัวตรงหน้าต้องเท่านั้น ขยับช้าๆ
ช้าๆ
หันช้าๆเดินช้าๆไม่สามารถทำอะไรที่หนักๆได้เต้น
ช้า
TikTok ยังไม่ได้เลยต้องนอนกินยานอนนอนนอนเพราะเดินบ่อยบ่อยละล้มจะเป็นภาระคนอื่นเขาโอกาสล้มมีตลอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะปวดหัวเวียนหัวหนักหัวตลอดต้องมีสติสุดๆเดือนเมษายนที่ผ่านมาถ้าใครได้ตามเบสอาการบ้านหมุนมันเกิดตอนที่เบสล้มหัวฟาดพื้นและก็เข้าใจว่าโลกหมุนบ้านหมุนมันเป็นยังไงหลังจากนั้นก็หมุนมาตลอดแต่ไม่ต้องห่วงนะคะหนูจะต้องหายแค่มารีวิวเฉยๆจะได้เข้าใจว่าคำว่าบ้านหมุนของหนูโหเชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะการบ้านหมุนนะแต่เราเชื่อว่าสาวเบสอะแฟนคลับเขาก็ให้ส่งกำลังใจนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยเราเป็นห่วงแฟนคลับก็เป็นห่วงนะครับยังไงก็สู้ๆนะแต้วเคยไหมครับอาการบ้านหมุน
ๆอันตรายนะ อืม ใช่ๆต้องรักษาสุขภาพ จริงๆเคยนะ แบบว่าเหมือนที่น้องบอกเลยว่าเรานอนนิ่งๆเฉยๆแต่เรารู้สึกว่า
อืม
ข้างบนหัวเรามันหมุนไปหมดเลย
อ่า
ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยก็เหมือนที่น้องคือต้องนอนนิ่งๆไม่ขยับเขยื้อนคือถ้าเดินปุ๊บอะมันเหมือนคนที่เวียนหัวตลอดเวลาก็จะล้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างน้องเบสเหมือนที่น้องเบสบอกว่าคือลองเป็นครั้งหนึ่งอะก็มีโอกาสที่แบบจะเป็นเรื่อยๆยิ่งแบบน้องอะทำงานหนักเราเข้าใจนะน้องอะทำงานหนักมันก็จะมีผลกับสุขภาพบ้างเนาะ
อืม ครับ อ่า อืม นะยังไงก็แฟนคลับก็ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจนะพักผ่อนเยอะๆนะครับแต่หลังจากนี้ก็รอติดตามผลงานของสาวเบสกันได้ตอนนี้ก็ก็มีรายการใช่ไหมที่น้องทำใช่ไหมแล้วก็มีละครนะครับรอลงจอกับรักคุณเท่าช้างก็รอติดตามได้แต่ถ้า
เอออันนี้ก็เข้าใจน้องเหมือนกัน ใช่ให้กำลังใจน้องด้วย อืมค่ะ อ๋อใช่ๆ
หากบอกคิดตรงคิดถึงใช่ไหมก็ไปดูในจงไอจีน้องเบสเขาก็ลงรูปน่ารักน่ารัก
ใช่ เข้าไปดูในยูทูบก็ได้รายการน้องเยอะ
ใช่ลงรูปในจีทีไรนี้บอกเลยว่ามีทุกแบบทั้ง่น่ารักทั้งสดใสทั้งซ่าเซ็กซี่นะล่าสุดก็เพิ่งไปแบบว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปรำบวงสรวงเออก็นั้นก็คือแบบว่า
ใช เซ็กซี่ก็มี คนนี้ได้ทุกลุค อ๋อ ใช่ ๆ ๆเห็นในไอจีน้อง
ขนลุกนะรำครั้งแรกขนลุกมากรำสวยมากบอกเลยว่าเธอคนนี้สวยครบเครื่องทำอะไรก็
รำสวยเนาะ สวยมาก อืม
เก่งทุกเรื่องจริงๆนะคะยังไงก็หายป่วยไวๆนะครับน้องเบส
ใช่ค่ะ ใช่ก็ให้กำลังใจน้องกันเยอะ
Okay.
ๆ นะจ๊ะ